โอ้โห คุณผู้ชมครับ เรียกได้ว่าเกิดขึ้นจริงเป็นไปได้และก็เป็นไปแล้วครับ กับเกมล่าสุดการแข่งขันวอลเลย์บอลออลสตาร์ไทยพบกับเกาหลี ซึ่งวันนี้เนี่ยเป็นการแข่งขันในดาวรุ่งนะครับ ปรากฏว่าสาวไทยของเราสามารถเอาชนะทีมเกาหลีใต้ได้สำเร็จ ซึ่งเป็นการเล่นที่บอกได้เลยว่าเฉิดฉายครับ ล็อกถล่มคาบ้านและก็ตะลึงมิติใหม่รุ่นใหญ่หายห่วงแน่นอนโดยเกมนี้โค้ชอ๊อดก็ประเดิมได้อย่างสุดสวย แต่ว่ารูปเกมจะเป็นยังไงเห็นอะไรกันบ้างในความเปลี่ยนแปลงของทีมชาติไทยชุดนี้ติดตามกันได้เลย สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านครับ กลับมาเจอกันอีกเหมือนเดิมคลิปนี้ผมเองก็มีเรื่องราวอัปเดตล่าสุดเกี่ยวกับการแข่งขันวอลเลย์บอลสาวไทยเรานะครับที่วันนี้มีโปรแกรมแบบหนักๆพบกับทีมชาติเกาหลีใต้ในแมตช์การแข่งขันวอลเลย์บอลออลสตาร์นะครับระหว่างไทยกับเกาหลีใต้นั่นเอง โดยแบบนี้เป็นการแข่งขันโดยใช้ผู้เล่นดาวรุ่งเป็นส่วนใหญ่นะครับแต่ว่าก็มีผู้เล่นตัวหลักลงมาประปราย แต่ส่วนใหญ่เนี่ยเป็นดาวรุ่งนะครับทีมชาติไทยของเราลงเล่นเกมนี้ต้องบอกเลยว่าฟอร์มโดดเด่นฟอร์มร้อนแรงที่เห็นได้ชัดที่สุดเนี่ยก็คือ speed เกมและการ defense เกมรับเนี่ยโอ้โหพอผมดูลีกทั้งยุโรปลีกอเมริกาลีกญี่ปุ่นเนี่ยพอมามองดาวรุ่งของสาวไทยเราชุดนี้แล้ว บอกได้เลยว่ามีอนาคตไกลมากนะครับเพราะด้วย speed เกมด้วยการเคลื่อนที่หรือว่าความเข้าใจในเกมเนี่ยมันดีไปหมดทุกอย่างในการเจอกับเกาหลีใต้ ซึ่ง 6 ผู้เล่นที่โค้ชอ๊อตส่งลงเล่นในเกมนี้ครับสำหรับตัวจริงนะครับคนแรกเนี่ยก็เป็นน้องวริศราศรีทาเลิศเป็นตำแหน่งหัวเสานะครับส่วนตัวเซตเป็นณัฐนิชาใจแสนครับ middle block เนี่ยก็เป็นณัฐริกา หัวเสาอีกคนนึงก็เป็นณัฐทิมาครับที่โชว์ฟอร์มได้อย่างโดดเด่น และก็มี middle block อีกคนนึงเนี่ยเป็นกัญญารัตน์รวมไปถึงน้องยูฟาดลพรโดยพอเริ่มเกมมาในเซตแรกครับต้องบอกว่าพอเห็นการเล่นของน้องปั๊บเนี่ยผมก็รู้เลยนะว่าเฮ้ยน้องๆชุดนี้เขามี speed เกมที่ยอดเยี่ยมแล้วก็มีความฟิตจากการฝึกซ้อมนะครับเรียกว่าไม่ตื่นสนามกันเลย ทุกคนเนี่ยเล่นเข้าระบบเล่นตามแผนของตัวเองนะครับพยายามช่วยกันเล่น แล้วก็มีจังหวะตีสวยๆมีความหลากหลายในการโจมตี เรียกว่าโค้ชอ๊อตประเดิมได้อย่างสุดสวยครับการชนะเกาหลีในบ้านรอบนี้เนี่ยมันจะเป็นสิ่งที่เพิ่มความมั่นใจให้กับน้องๆได้เป็นอย่างดีนะครับโดยเซตแรกคนที่โดดเด่นและก็มีประสิทธิภาพมากที่สุดเนี่ยผมยกให้นัทที่มาณัฐริกา และก็ยูฟ่าดลพรนะครับแต่เอาจริงๆถ้าให้มองภาพรวมเนี่ยก็มองไม่ออกนะครับว่าใครโดดเด่นที่สุด ส่วนใหญ่เนี่ยจะเป็นการโดดเด่นในแต่ละตำแหน่งของตัวเองนะครับตำแหน่งของวิศราเนี่ยพอมีจังหวะตีแล้วก็ขึ้นตีทำแต้มได้นะครับส่วนตำแหน่งของน้องยูฟ่าดลพรเนี่ยอาจจะตีแรงกว่าทุกคนในทีมนะครับเนื่องจากได้ประสบการณ์จากลีกของญี่ปุ่น จังหวะการตีก็เลยโอ้โหหนักหน่วงนะครับและความมั่นใจการมี passion ของยูฟ่าเนี่ยมันก็เพิ่มโมเมนตัมให้กับทีมชาติไทยของเราได้เป็นอย่างดี รวมไปถึงนัดที่มาด้วยครับนัดที่มาเนี่ยในวอลเลย์บอลทีมชาติชุดใหญ่เนี่ยอาจจะไม่ค่อยได้ลงแล้วก็ไม่ค่อยได้เห็นฟอร์มครับแต่พอได้ลงสนามในวันนี้แล้ว ก็เป็นอีกหนึ่งตัวแปรสำคัญเหมือนกันนะครับตีแล้วมีความชัวร์นะแต่ว่าสถิติเนี่ยอาจจะแบบมีมาช้าหน่อยแต่เท่าที่ดู ในเกมก็น้องเป็นคนที่เล่นบอลได้ชัวร์เลยทีเดียวนะครับรวมถึงกัญญารัตน์ด้วยส่วนตัวเซตอย่างณัฐนิชาใจแสนในเซตแรกเนี่ยถือว่ากระจายบอลกระจายแต้มได้ดีมากซึ่งก็มีหลากหลายจังหวะแหละครับที่หลอกบล็อกของเกาหลีได้อยู่หมัดเหมือนกันและที่สำคัญในเกมนี้ครับโค้ชอ๊อตมีการ rotation ผู้เล่นทุกคนเลยนะครับได้รับโอกาสลงสนามเกือบทุกคนในตำแหน่งดาวรุ่งของเราและเซตแรกทีมชาติไทยของเราก็ชนะไป 25-23 คะแนนคือแต้มในเกมนี้เนี่ยผมชอบอย่างหนึ่งคือเราไม่ได้ปล่อยให้เกาหลีใต้นำเราห่างนะครับถึงแม้ว่าเกาหลีใต้ช่วงแรกเนี่ยจะนำเรา2แต้ม3แต้มก็ตามแต่ว่าการแก้เกมของโค้ชอ๊อตก็เรียกว่าถูกใจแฟนๆมากๆนะครับเพราะแก้เกมตั้งแต่การโดนนำห่าง2คะแนนโค้ชอ๊อตคือขอเวลานอกติวเข้มในทันทีแล้วก็กลับมาเป็นโมเมนตัมของเราอีกครั้งนะครับไล่ตีเสมอบ้างสุดท้ายเนี่ยในช่วง20แต้มเราก็พังงาดแซงเกาหลีใต้ได้ยังสามารถยืนระยะจนเอาชนะไปได้ 25-23 คะแนนนะครับโดยเซตนี้น้องใบเตยณัฐิมาเนี่ยก็ทำได้มากถึง5คะแนนนะครับรวมไปถึงผู้เล่นเกาหลีใต้เองทั้งจูอาและก็อึนซอนเนี่ยก็ทำได้5แต้มเช่นเดียวกันซึ่งพอน้องๆชุดนี้ชนะไปในเซตแรกผมว่าเกาหลีใต้เวอร์เลยนะครับพวกเขาเองก็คิดว่าเอ้ยไทยดาวรุ่งเนี่ยไม่น่าจะแข็งแกร่งขนาดนี้จนโค้ชคังซองฮยองเนี่ยส่งคังโซวีลงมานะในเซตที่1เลยนะครับเพราะปกติสิ่งที่พูดคุยกันก็คือการส่งดาวรุ่งลงเล่นเป็นส่วนใหญ่แต่ว่าเกาหลีใต้ก็พยายามส่งคังโซวีลงมานะครับแต่เหมือนก็มีความฟิตที่ยังไม่พอสุดท้ายลงมาก็ทำอะไรไม่ได้นะครับแล้วก็ในเซตที่2นั้นน้องๆสาวไทยเราก็ยังทำฟอร์มได้ดีแบบต่อเนื่องและทำแต้มเซตนี้ห่างเกาหลีใต้เยอะมากนะครับมีช่องว่างให้เห็นกันเยอะจุดแข็งเลยในเซตที่2ครับคือบอลเร็วที่เราเริ่มเข้าใจกันมากขึ้นทั้งกัญญารัตน์เอ่ยทั้งณัฐริกาเอ่ยเนี่ยเล่นบอลเร็วได้อย่างมีประสิทธิภาพนะครับแล้วตีหนักตีแรงกันทุกคนนะไม่ได้ตีเหยาะแหยะกันเลยครับแตกต่างจากเกาหลีที่ตีแต่ละครั้งเนี่ยตีออกบ้างหรือว่าตีบอลเบาบ้างมันก็เหมือนเป็นแรงฮึดของเราด้วยเลยครับที่คู่ต่อสู้มีอาวุธที่ไม่แรงเท่าไหร่ส่วนน้องๆไทยเราเนี่ยจัดหนักจัดเต็มกันทุกคนครับไม่มีใครตีผ่อนเลยถ้าเกิดจะผ่อนจริงๆก็จะเป็นจังหวะหยอดเลยครับที่เราค่อนข้างทำได้อย่างน่าพอใจซึ่งเซตที่2นี้น้องๆสาวไทยเราก็ยังสามารถเอาชนะไปได้อีก 25-19 คะแนนณัฐิมาเองก็ทำแต้มรวมทั้ง2เซตเนี่ยไปได้9คะแนนและน้องยูฟ่าก็ทำได้8คะแนนหรือว่าน้องเฟิร์นวริศราเนี่ยทำได้6คะแนนครับฝั่งเกาหลีจูอาครับทำได้8คะแนนสำหรับเซตที่2อีกช็อตหนึ่งนะครับที่จะไม่พูดถึงไม่ได้เลยก็เป็นเรื่องของการตีหัวเสาครับการตีหัวเสาวันนี้เนี่ยเราก็ต้องตีคมนะและก็มีประสิทธิภาพสูงเลยทั้งน้องปภัชญาพลคำที่ลงมาใหม่หรือว่าน้องยูฟ่าดลพรหรือว่าน้องวริศราศรีทาเลิศเนี่ยจังหวะตีหัวเสาของเราจะไม่มีเหยาะแยะเลยนะครับอันนี้ก็น่าจะเกิดจากการที่โค้ชอ๊อตติวเข้มแหละเพราะว่าโค้ชอ๊อตเนี่ยเคยสัมภาษณ์ว่าเวลาตีเนี่ยเราต้องตีเอาให้ลงครับตีให้ได้แต้มไม่อย่างนั้น เขาก็จะสวนมาและเราก็จะเสียแต้มและก็หมดพละกำลังไปเลยทีเดียว ซึ่งการที่โค้ชอ๊อตและก็มีภรรยาเฝิงคุณเข้ามาคุมเนี่ยก็เห็นชัดเจนนะครับความเปลี่ยนแปลงของน้องๆชุดนี้ ในช่วงที่เล่นชิงแชมป์เอเชียยังไม่ได้มีความเร็วยังไม่ได้มี speed เกมที่หวือหวาขนาดนี้เลย แต่พอโค้ชอ๊อตเข้ามาคุมปั๊บหัวเสาของเราเปลี่ยนไปชัดเจนนะครับเปลี่ยนไปทุกแต้มที่เราขึ้นตีนะจะเน้นลูกหนักและก็เน้นความชัวร์เอาไว้ก่อน ซึ่งเซต2เนี่ยก็ชนะไปได้ 25-19 คะแนนนะครับแล้วมาต่อกันที่เซตที่3ครับเซต3เนี่ยโค้ชอ๊อต rotation ผู้เล่นอีกพอสมควรเลยนะก็มีการส่งน้องแคปหมูลงมาส่งน้องปภัชญาพลคำลงมา ซึ่งทีมชุดนี้เป็นชุดที่เล่นปีล่าสุดนะครับก็อย่างที่ผมบอกไปปีก่อนหน้านี้เนี่ยยังไม่ได้เห็นน้องๆแข็งแกร่งขนาดนี้เลย แต่ว่าพอมาเห็นอีกทีนึงการแข่งขันเจอกับเกาหลีใต้เนี่ยพลิกจากหน้ามือเป็นหลังมือเลยนะครับแต่ว่าแต้มก็ยังไม่ขาดกันนะเกาหลีเขาก็ไม่ได้ยอมเราเหมือนกันเขาก็พยายามจะเอาชนะให้ได้ คือแต้มสูสีมากันตั้งแต่ต้นเซตเลยนะครับโดยในช่วงแรกน้องๆสาวที่เราเนี่ยขึ้นนำก่อนถึง3-0 แต่ว่าสุดท้ายแล้วก็มาโดนไล่จี้โมเมนตัมเสียบ้างจากเสียงเชียร์ของแฟนๆชาวเกาหลีครับจนแต้มเนี่ยกลับมาเสมอกันอยู่ที่ 14-14 คะแนน แล้วหลังจากนั้นครับเหมือนทางเกาหลีเขาแก้เกมนะด้วยการปิดหน้าบล็อกให้แน่นมากขึ้นนะครับเราตีไปแต่ละจังหวะเนี่ยติดมือบล็อกเกาหลีเยอะโดยเขาเนี่ยขยับเอาผู้เล่นตัวสูง 190 เซนติเมตรขึ้นมาบล็อกก็เลยกลายเป็นบล็อกใหญ่ที่น้องๆเราตีไม่ผ่านมือและจังหวะเนี่ยหลังจากแต้มที่ 15 ขึ้นไปเราเริ่มเป็นรองเกาหลีใต้นะครับเพราะเขายืนบล็อกหน้าเน็ตได้แล้วก็มีเกม defense ที่ค่อนข้างชัวร์ประกอบกับฝั่งไทยเราตอนนั้นมีการ rotation เอาดาวรุ่งเข้ามาครับพอเจอบล็อกใหญ่ที่เขาตามบล็อกทันและก็ defense เกมรุกของเราได้เนี่ยกลายเป็นว่าโมเมนตัมไปทางฝั่งเกาหลีกันเลยทีเดียวนะครับสุดท้ายแต้มก็เริ่มขาดมากขึ้นครับจนทำให้เกาหลีสามารถเบียดเอาชนะไปได้ในเซตที่ 3 25-17 คะแนนเซตนี้ก็ต้องยอมเขาจริงๆนะครับมีการแก้เกมมาดีนะถึงแม้ว่าโค้ชอ๊อตจะแก้เกมในช่วงท้ายบ้างเนี่ยแต่ว่าด้วยเรื่องของประสบการณ์น้องๆอาจจะทำให้ยังปรับสภาพไม่ได้ส่วนในเซตที่4ครับเริ่มต้นเกมมาโค้ชอ๊อตก็วางหมากด้วยผู้เล่นตำแหน่งตัวจริงก่อนหน้านี้นะครับเพราะมีการ rotation น้องๆไปแล้วเนี่ยก็แพ้ไปในเซตที่3ทำให้เซตที่4ก็เลยส่งวลิศราลงมาส่งณัฐนิชาลงมาหรือว่าส่งยูฟ่าโดลพรลงมาครับจะมีการหมุนตัวผู้เล่นอยู่ตลอดนะพอเอาตัวจริงลงไปปั๊บอีกไม่กี่แต้มเนี่ยก็มีการหมุนผู้เล่นสับเปลี่ยนกันลงซึ่งเซตนี้เนี่ยความโดดเด่นของน้องๆสาวไทยเราก็คือการฉีกแต้มห่างไปถึง 4-0 ตั้งแต่เริ่มเกมมาเลยนะครับเราทำแต้มห่างเกาหลีใต้ 4-0 คะแนนและยังมีลูกเล่นเนี่ยเหลือรับประทานครับทั้งบอลหนักบอลสั้นบอลยาวบอลหัวเสา น้องยูฟ่าเองก็ตีหนักมากนะครับ <laughs> ตีหนักเหมือนอยู่ที่ญี่ปุ่นเลยครับไม่แปลกใจที่ญี่ปุ่นเขาให้ความหวังไว้กับต้นสกัดอารามาเรยามากาตะซึ่งพอเล่นไปเล่นมาสักพักหนึ่งครับกลายเป็นว่าน้องๆเนี่ยก็ยืนระยะได้นะทำแต้มทิ้งห่าง 13-9 คะแนนในตอนนั้นเรียกว่าเก็บทุกอาวุธของเกาหลีได้อยู่เลยทั้งการตีหัวเสาทั้งการตี3เมตรกลางแต่ว่าเกาหลีเขาจะไม่เน้น3เมตรกลางเท่าไหร่นะครับเพราะไม่ค่อยเห็นเลยส่วนใหญ่ก็จะเป็นการตีหัวเสานี่นะครับที่เป็นจุดเด่นของพวกเขาและสุดท้ายก็จบเกมนะครับในเซตที่4เนี่ยกลายเป็นทีมชาติไทยของเราในรุ่นเยาวชนเอาชนะเกาหลีใต้ไปได้3-1 เซตเซตสุดท้ายเซตที่4เนี่ยชนะไป 25-14 คะแนนถือว่าเป็นผลงานที่ยอดเยี่ยมและก็น่าพอใจมากๆนะครับถึงแม้ว่าธนัชชาจะไม่ได้ลงทัดดาวไม่ได้ลงรวมถึงหัตถยาไม่ได้ลงเนี่ยแต่ก็ยังทำผลงานได้อย่างน่าประทับใจแมตช์ต่อไปมาเจอกันต่อในวันพรุ่งนี้นะครับในวันที่ 20 เมษายนเราจะเจอเกาหลีใต้แต่ว่าเกมนี้เขาจะใช้ชุดใหญ่จัดหนักจัดเต็มกันเลยทีเดียวรอชมติดตามครับและในส่วนของคลิปนี้ผมเองก็มีเพียงเท่านี้หากชอบการอัปเดตเรื่องราวแบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับผมด้วยคิดเห็นอย่างไรกันบ้างคอมเมนต์เข้ามาพูดคุยจัดหนักจัดเต็มกันได้เลยเจอกันใหม่กับข่าวอัปเดตในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ไปแล้วครับบ๊ายบาย